着替えてもまだまだ寒い。
แม่
すごい場所です。
จะว่าไปเราก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
地球を下ろせそうな場。ポポ。
โปโปเหรอ โอเอิม งำ ปลาดุกนั่นเอง ดูแค่แป๊บเดียวก็รู้แล้วปลาดุกน้ำแข็งอ่ะ ใช่ก็แค่อยากมาหาเนี่ย บาบาโร ไปเลยเดี๋ยวจัดการเองเนี่ยแล้วก็บอกอย่างเงี้ยแล้วก็ลำบากคนเล่นเนี่ย เอ๊ หนุ่ม ผมไม่น่าอยู่ใต้ดินหรอกมาตัวนี้อยู่ข้างบน โอ้ยตาจะบอด สว่างไปไหนเนี่ยเฮ้ย ว้ายเจออีกตัวหนึ่งถอย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหไม้มาไงน่ะ
โอ้ยโดนกวาด โดนกวาด โอ้ย อืม
<laughs>
ไอ้นี่ดิโอ้ย
โอ้ย โอ้โห อ่าฮ่าพิษแรงเกิน ว้ายสามตัวอยู่ที่เดียวกันว้าย ว้าย บ้าหรือเปล่าเนี่ย ไปไหนแล้วพนม มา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  เออ
เอ้า
แล้วไปตีอะ
อะไร
หลับหมดเลย หลับหมดเลย ดูท่าจะตื่น
อืม
ตื่นยากเลยแฮะเอางี้นัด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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่ากัน เดี๋ยววะ
เออไม่ได้ระเบิดมาว่ะ
ดูเหลากัน เชียร์ละเชียร์ละพ่อ เฮ้ยมึงมึงจะ
ตื่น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 พี่ตื่นพี่ตื่นตื่นมีเรื่องแล้วพี่พี่มีเรื่องแล้วพี่ พี่มีเรื่องแล้วพี่ตื่นตื่นตื่น
โอ๊ย เล่นเลยกูก่อน
โอ้ย โอ้โหน้ำไม่หมดอีกเหรอ น้ำเยอะอะเราอ่ะ โอ้โห โอ้โหเต็มเต็ม เต็มเต็ม
หนาว
โอ้โห เล่นน้ำอ่ะเราอ่ะ